พามาดูข้าวที่เป็นพร้อมกันทั้ง 3 โรค แล้วเราจะแก้กันยังไงเนี่ย โย่ เก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้ก็มาพามาดูนะครับ แปลงอีกแปลงนึงเหมือนกันที่ลูกค้าบอกว่าเขามีอาการปลายใบไหม้แล้วก็ลามมาแบบเหลืองๆนะ แล้วก็มีอาการแบบแห้งยุบๆลงไปด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นหลุมๆแหละ และที่สำคัญก็มีจุดด้วยแบบสีน้ำตาลน้ำตาลดำๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วมาดูที่แปลงง่ายกว่านะครับ ดังนั้นสิ่งที่เห็นก็คือเขามีลักษณะตามที่บอกเลย คือแบบมีอาการแห้งยุบลงด้วย มีอาการแบบปลายใบไหม้แล้วก็เหลืองลงมาด้วย แล้วก็มีอาการใบจุดสีน้ำตาลด้วย ซึ่งตามภาพนี้เลยก็คือจะเห็นว่าเนี่ยภาพเดียวเนี่ยมีครบ 3 โรคเลย ก็คือมีอาการแบบขอบใบแห้งนะครับ เป็นแถบสีเหลืองออกมา แล้วก็มีอาการใบจุดสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะแบบเฉพาะของเขาเลย แล้วก็มีโรคราหลุมหรือโรคใบไหม้อีกแถบนึงเหมือนกัน ซึ่งแปลงเนี้ยเขามีทั้ง 3 โรคเลย ดังนั้นสิ่งที่จัดการก็คือเขาต้องใช้ยาเชื้อราให้ครบทั้ง 3 โรคนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแปลงนี้จะไม่หายนะครับ อ๋อ ที่สำคัญเดี๋ยวจำต้นไม้ต้นนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำหลังจากฉีดไปได้ประมาณสัก 7 ถึง 10 วัน ใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่าข้าวมันโตแล้วมันอาจจะแบบไม่ได้แตกกอเร็วเหมือนคลิปที่แล้วที่แค่ 5 วันนะครับ ก็เลยพามาดูก่อนที่จะแก้ให้ดู เก่งรุ่งเรืองการเกษตร สวัสดีครับ